สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับในช่อง YouTube Channel ครับ Presented by รถยนต์ Suzuki ครับ วันนี้เราจะพูดถึงการเข้ามาทำงานของกุนซือ ต้องบอกว่ากุนซือคนใหม่ แต่หน้าเดิมในพรีเมียร์ลีกครับ นั่นก็คืออันโตนิโอ คอนเต้นั่นเองครับ อันโตนิโอ คอนเต้เข้ามารับงานอยู่ที่ลอนดอนเป็นคำรบที่สองครับ หลังจากที่เขาเคยอยู่ที่ลอนดอนมาแล้วในช่วงปี หสิบหก เป็นต้นมาอยู่ได้ สอง ฤดูกาลครับ ปรากฏว่าเขาต้องระเห็จออกจากลอนดอนไป นั่นก็คือการคุมเชลซี และนี่คือกุนซือคนที่สี่ครับ ที่มาจากเชลซี แล้วก็มาคุมทัพท็อตแนมฮอตสเปอร์ในยุคของพรีเมียร์ลีกน่าสนใจมาก เพราะวันที่เขาเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการครับ สอง พฤศจิกายนครับ เป็นวันที่แฟนท็อตแนมฮอตสเปอร์นับถอยหลังจากวันที่พวกเขาได้แชมป์ trophy ล่าสุด คือครบ ห้าพัน วันพอดิบพอดีเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายความสามารถของผู้ชายที่ชื่ออันโตนิโอ คอนเต้ครับ
บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
ท่านผู้ชมครับ อันโตนิโอ คอนเต้ในวัย ห้าสิบสอง ปีนะครับ นี่คือทีมที่ เก้า ในชีวิตของคอนเต้ที่เขาเข้ามาคุมทีมนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนไม่ได้นานนะครับ เขาเพิ่งคุมทีมอินเตอร์มิลานนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอย่างที่เราทราบกันดีครับ แล้วก็ไม่ลงรอยกับบอร์ดบริหาร จนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็ต้องแยกทางออกมา ข้อความที่คอนเต้เปิดใจให้สัมภาษณ์ในชุดแรกนะครับ เขาบอกว่าผมมีความสุขเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาเป็นโค้ชฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ทำงานในสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็จะเป็นตัวเออีกครั้งหนึ่งในวงการฟุตบอลนะครับ เขาบอกว่าสเปอร์เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันล้ำสมัย และเป็นหนึ่งในสนามกีฬาที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เขาบอกว่าเขารอแทบไม่ไหวแล้วครับที่จะเริ่มงานเพื่อสื่อให้ทีมแล้วก็แฟนๆได้รู้สึกถึงความนึกคิด ความมุ่งมั่นในตัวเขา และความเป็นตัวของตัวเขาเองอยู่เสมอนะครับ ทั้งในฐานะของตัวผู้เล่นแล้วก็ในฐานะโค้ช ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือมีการถามคำถามไป เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าว ว่าไอ้คอนเต้เนี่ยจะได้รับเงิน สิบ ล้านปอนด์ต่อปีในการเข้ามาทำสเปอร์ ถ้าเขารับงานตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ ปรากฏว่าตอนนี้ต้องจ้างคอนเต้ถึง สิบห้า ล้าน เป็นความผิดพลาดหรือเปล่าของบอร์ดบริหารของสเปอร์นะครับ ในยุคของแดเนียลเลวีซึ่งก็ต้องฟังความจากโจลูวิสเจ้าของเหมือนกัน ปรากฏว่าคอนเต้ได้ตอบคำถามนี้ในช่วงของการแถลงข่าวครับ คอนเต้บอกว่าไม่ใช่ ตัวเขาเนี่ยยังลืมไม่ลงกับการที่ว่าความผิดหวังความอะไรต่างๆที่จะต้องออกจากอินเตอร์มิลานพูดง่ายๆกันนะครับถ้าเป็นภาษาพวกเราก็คือเขาก็ยังอยากพักนั่นเองนะครับคอนเต้พูดถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเพิ่งแยกทางกับอินเตอร์มาแล้วมันก็เร็วเกินไปที่ผมจะรับงานโค้ชนะครับมันไม่เหมาะสมซะทีเดียวแต่ตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่จะเข้ามาคุมทีมนะครับเขาบอกว่าความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นของแดนนี่เลวี่เนี่ย ต้องการมอบงานนี้ให้ผมทำให้ผมเนี่ยก็เลยมารับงานนี้ดีกว่านะครับก็นี่คือคอนเต้ที่เข้ามาคุมทีมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันแหมสร้างความตะขิดตะขวงนิดนึงในตอนแรกแล้วก็สร้างความตกใจมากกว่านะครับมากกว่าตะขิดตะขวงว่าอ้าวตกลงคอนเต้จะมาคุมหรือเปล่านั่นก็คือการเปิดตัวของเขาครับการเปิดตัวของคอนเต้เนี่ยปรากฏว่าสเปอร์ขึ้น Twitter จากนั้น เอาภาพลงครับเอาภาพแล้วก็ลบทวิตออกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยตกลงกันไม่ได้หรือเปล่าว่าคอนเต้ถ้าเกิดแกมาทีนึงเนี่ยแกมาเนี่ยมาเป็นหมู่คณะนะครับต้องใช้นักกายภาพตัวเอง assistant พี่ชายเมียสารพัดต้องเข้ามาพร้อมกันปรากฏว่าสุดท้ายแล้วผิดครับคอนเต้เนี่ยเป็นคนอิตาลี แต่ Twitter ของสเปอร์ดันไปขึ้นเป็นภาษาสเปนนะครับก็เลยทำให้ต้องรีบลบในเรื่องนี้ออกไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการหน้าแตกแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ทันครับทุกฝ่ายหลายฝ่ายเลยรวมทั้งผมด้วยได้แคปภาพนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หน้าแตกเล็กน้อยแต่สุดท้ายถึงอย่างไรก็ตามครับคอนเต้กับสเปอร์กลายเป็นของคู่กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จุดหนึ่งครับที่อยากให้จับตานั่นก็คือนี่คือกุนซือคนที่สี่อย่างที่เรียนไว้ในตอนต้นครับว่าเชลซีแล้วมาสเปอร์นะครับเชลซีแล้วมาสเปอร์เนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นคนแรกนั่นก็คือเกรนฮอดเดิลนะครับเกรนฮอดเดิลเป็นนักฟุตบอลที่อยู่กับสเปอร์มาอย่างช้านานครับถ้าพูดถึงเกรนฮอดเดิลแล้วทุกคนคงจะแบบว่าโอ้นึกถึงพี่เฉลิมวุฒิสง่าพลเลยครับว่าทรงเดียวกันนะครับฮอดเดิลเนี่ยอยู่กับสเปอร์ในฐานะนักฟุตบอลยาวนานมากนะครับถึงสิบสองปีด้วยกันนะครับฮอดเดิลเนี่ยอยู่กับทีมแล้วก็สุดท้ายแล้วไปคุมทัพเชลซีเป็น player manager ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อยู่ได้สามปีสุดท้ายแล้วก็ไม่เต็มด้วยนะฮะก็ต้องออกจากตำแหน่งนะครับสำหรับเกรนฮอดเดิลทีนี้มาคุมสเปอร์ครับคุมสเปอร์ในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม ปรากฏว่า ได้รองแชมป์ฟุตบอลลีกครับเข้าไปชิงแต่ว่าแพ้แบล็กเบิร์นโรเวอร์สไปนะครับทำให้ไม่ได้แชมป์แล้วก็ ตกงานสำหรับเกรนฮอดเดิลนี่คือคนที่หนึ่งนะครับคนที่สองครับอังเดวิลาสโบอาสครับพี่อาจเนี่ยโด่งดังมากกับทางปอร์โต้จนกระทั่งมารับงานที่เชลซีก่อนนะครับในปี สิบเอ็ดขีดสิบสอง นะครับปรากฏว่าทำงานไปแล้วอยู่ไม่ครบเทอมโดนปลดออกก่อนนะครับโดนปลดออกครับสำหรับโบอาสเนี่ยถูกปลดในวันที่สี่มีนาคม สองพันสิบสอง พอถูกปลดออกเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเชลซีเป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหลือเชื่อไหมฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับและจากนั้นครับวิลาสโบอาสก็มาคุมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับรับงานคุมสเปอร์เนี่ยสามกรกฎาคมปี สองพันสิบสอง ซึ่งเป็นปีปฏิทินเดียวกับที่เขาถูกไล่ออกจากเชลซีคนคงจำภาพได้ที่ว่าขายเกเรตเบลไปแล้วซื้อใครก็ไม่รู้ครับมายืนเต็มไปหมดเลยแล้วโบอาสก็ถูกปลดออกในปีต่อมานะครับเพราะว่า ทีมนั้นแพ้แมนซิตี้ก่อน ศูนย์หก นะครับแล้วหลังจากนั้นเล่นดีมาอีกสามนัดแล้วมาโดนลิเวอร์พูลซัดไป ห้าศูนย์ ถูกปลดออกเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยผมอยู่ซีเกมที่พม่าพอดีห้าประตูต่อศูนย์นะครับดูถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกที่พม่านี่ก็มันไปอีกแบบหนึ่งณเวลาตอนนั้นนะครับคนที่สามนะครับไม่นานมานี้เองครับนั่นก็คือ The Special One โชเซ่ มูรินโญ่นี่เป็นกุนซือคนแรกจากสามคนนะครับที่ประสบความสำเร็จกับเชลซีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองภาคหนึ่งเนี่ยเป็นทั้งแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งสองสมัยนะครับได้แชมป์ เอฟ เอ ครับได้แชมป์ลีกครับนะฮะแต่ว่าสุดท้ายถูกปลดออกมากระทั่งเขากลับมาอีกทีหนึ่งก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับมูรินโญ่เข้ามารับงานที่สเปอร์นะครับแล้วก็คุมทีมนะฮะตั้งแต่ปีพฤศจิกายนนะครับปี สองพันสิบเก้า แต่ถูกปลดครับหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะชิงฟุตบอลคาราบาวครับหรือว่าลีกครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเหลือเชื่อนะครับก่อนที่จะไปชิงกับแมนซิตี้แล้วสุดท้ายสเปอร์ก็แพ้พอแพ้ไปแล้วมันก็น่าเสียดายเพราะมันอาจเป็นไปได้ ถ้ามูรินโญ่อยู่อาจจะไม่แพ้แมนซิตี้ก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูครับเพราะว่าอันโตนิโอคอนเต้นะครับอยู่กับทางเชลซีนะครับคอนเต้อยู่กับเชลซีอย่างที่เรียนครับปี สิบหก ถึงปี สิบแปด ก็คือซีซั่น สิบหก ถึง สิบเจ็ด ได้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับจากนั้นในปีต่อมาก็คือปี สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับแต่ถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับสำหรับคอนเต้แต่ส่วนหนึ่งก็คือเขาเคยครับเขาเคยที่จะไม่ยอมกลับมาทำงาน หลังจากที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษเรียบร้อยแล้วไม่ยอมกลับมาทำงานนะครับจนกระทั่งมีการเคลียร์ปัญหากันแล้วสุดท้ายก็กลับมาและก็มีการปลดในซีซั่นต่อมาว่ากันว่าในครั้งนั้นนะครับพวกเขาได้เงินถึง ยี่สิบหกล้านหกแสนปอนด์ในการปลดนะครับทั้งคณะเลยทั้งคอนเต้ทั้งทีมงานนั่นคือการปลดที่ใช้เงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับถือว่าแสบสันนันทประดิษฐ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้นะครับแล้วอย่างที่เรียนครับว่าการรอคอยเนี่ยมันยาวนานมากนะครับ ห้าพัน วันของสเปอร์แล้วก็ของแฟนฟุตบอลของท็อตแนมมันยากลำบากมากครับที่เขาจะต้องเอ่อต่อสู้กับเรื่องที่ อยู่ในวังวนเดิมแชมป์ครั้งสุดท้ายของพวกเขาต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับนั่นก็คือฟุตบอลลีกครับนะฟุตบอลลีกครับในครั้งนั้นเนี่ยพวกเขาได้แชมป์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันแปด นะครับด้วยการต่อเวลาครับแล้วเอาชนะเชลซี พอต่อเวลาแล้วหลังจากนั้นมาคว้าแชมป์ได้นะครับพวกเขาไม่เคยเป็นแชมป์อีกเลยครับสเปอร์เคยใกล้เคียงที่สุด นั่นก็คือการได้รองแชมป์ฟุตบอลหลายๆถ้วยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนยังจดจำกันได้นั่นก็คือศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับที่สเปอร์นั้นต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับนักฟุตบอลจากตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าปีสิบแปดจนถึงวันนี้เนี่ยกว่า สิบสองถึงสิบสาม ปีนะครับปรากฏว่านักฟุตบอลหลายคนเนี่ยเลิกเล่นไปหมดแล้วครับเหลืออยู่สี่คนที่ยังลงสนามอยู่นะครับในตอนนี้ปาสคาลชิมบองดาสตีดเมาบองพวกนี้ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ในเรียกว่าสถานเบาและลีกสถานเบานะครับทอมฮัดเดิลสตันยังเล่นอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งยังโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับก็คือแอรอนเลนนอนนั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากแฟนฟุตบอลไว้ครับในยุคนี้สำหรับการจัดทัพในโลกของความเป็นจริงนะครับ ถ้า ตอนนี้มันเห็นแผลเห็นแผนมาแล้วจากนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้การจะซื้อตัวนักฟุตบอลมันไม่ใช่ง่ายนักฟุตบอลดีๆบนโลกใบนี้มันก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกันที่จะย้ายทีมและมันก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนยุคก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันในการขายฝันบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเยอะมากเป็นการหยิบจับทีมนู้นทีมนี้นะฮะนักฟุตบอลคนนู้นคนนี้เข้ามาตอนนี้สเปอร์ก็โดนหยิบจับตรงนั้นมาว่านักฟุตบอลจะซื้อกองหลังอะไรคนนั้นคนนี้มาเต็มไปหมดนะครับ พร้อมกับงบประมาณที่คอนเต้จะได้แล้วมีข่าวว่าขอหมื่นล้านนะหมื่นล้านบาทในการมาทำงานเรื่องนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับยังไม่ต้องไปเอ่อเมตาเวิร์สนะฮะ <laughs> ในโลกแห่งความเป็นจริงตอนนี้แผนของคอนเต้นั่นก็คือสามครับหลังสามอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นแบบอินเตอร์ก็คือสาม ห้า สอง สาม ห้า สองหรือจะเล่นแบบตอนที่เคยคุมเชลซี สาม สี่ สาม อันนี้ก็ต้องน่าติดตามดูนะครับแผนที่หยิบยกมาครับนั่นก็คือแผนสาม ห้า สองครับ สาม ห้า สองในตอนนี้คนที่เหมาะที่จะเล่นณเวลาที่มีอยู่เราจะออกรบทั้งทีเราต้องหันไปมองกองกำลังของเราที่มีอยู่ก่อนนะครับผู้รักษาประตูแน่นอนครับจะต้องเป็นอูโกยอริสนะครับกองหลังสามคนเป็นไปได้ที่หวยจะออกที่เอริกไดเออร์หวยจะออกที่ดาวิชอนซานเชสแล้วก็คริสเตียนโรเมโรแผงมิดฟิลด์นะครับที่จะขึ้นไปยืนตรงกลางก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกับวิงแบ็กครับเซกิโอเรกลอนจะอยู่ทางซ้ายนะครับว่ากันว่าจะเป็นเซกิโอเรกลอนก่อนนะครับและทางขวาก็คือเอเมซอนรอยัลตรงกลางเนี่ยสามคนนะครับก็จะเป็นปีแอร์เอมิลฮอยเบียก ตองกีเอนดอเบเล่แล้วก็โจนี่โลเซลโซนะครับและคู่หน้าก็คือตีซนซงฮซนเฮงมินนะฮะเล่นคู่กับทางแฮร์รี่เคนนั่นเองนี่คือแผนแบบนี้แต่เดี๋ยวก่อนถ้าจะเป็นแบบตอนที่เขาคุมทัพ เชลซีจะเป็น สาม สี่ สาม สาม สี่ สาม เอากลางออกไปตัวครับแล้วก็เติมลูคัสมูล่าเข้าไปอยู่ทางขวาแล้วก็ทางซ้ายเป็นซนฮึงมินหน้าเป้าก็คือแฮร์รี่เคนครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงของสเปอร์ณเวลานี้จนกว่าจะซื้อตัวผู้เล่นได้นะครับจุดที่น่าสนใจที่ผมนำมาฝากกันก็คือว่าคอนเต้เนี่ยเป็นคนที่รักษาสมดุลทีมได้ดีมากนะครับและเป็นคนที่หยิบจับเอาทักษะ ของผู้เล่นได้ดีแต่จุดหนึ่งครับที่ทุกคนก็ต้องมีครับทุกคนมีทั้งด้านขาว แล้วก็ด้านดำ ขยับออกมาอาจจะเทาๆนิดหนึ่งสำหรับคอนเต้ครับ เขาบอกว่าเชื่อเต้นะฮะในตอนนี้ เต้ <laughs> พระรามหกนะฮะถ้าเต้พระรามเจ็ดก็แน่จริงมาเดี่ยวกันไหมละจอร์ดนะฮะเขาก็ว่ากันแบบนั้น คือตอนนี้อาจจะเชื่อเต้ครับแต่ใครจะเชื่อเลวี่บ้างนี่คือจุดที่น่าสนใจครับจุดนี้แหละที่ทำให้แฟนสเปอร์ยังงงอยู่นะครับยังงงอยู่ในตอนนี้คือเลวี่เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการบริหารงานต่อเนื่องคือพูดแล้วเนี่ยไม่ทำตามสิ่งที่พูดซึ่งไม่รู้ว่าคอนเต้ตอนที่ทรายสัญญาไปเนี่ย ได้มีอะไรลงสลักไว้บ้างหรือเปล่านะครับจุดหนึ่งข้อหนึ่งนะครับถ้าจะหาจุดที่ประหลาดใจในตัวของคอนเต้ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมมองในเรื่องของการคุมทีมไม่ได้ทำทีมระยะยาวนะครับคอนเต้เนี่ยถ้าว่ากันตามเชิงเนี่ยแนวแบบตีหัวเข้าบ้านแต่ตีแล้วตีสำเร็จด้วยคือตีตายเลยนะฮะสำหรับคอนเต้เขาอยู่นานที่สุดก็คือการคุมยูเวนตุสเขาคุมสามปีที่เหลือเนี่ยอยู่ปีนึงมั่งสองปีมั่งนะครับอยู่ไม่ค่อยนานเพราะคอนเต้มีปัญหาก็คือชอบทะเลาะกับคนจ่ายตังค์ครับ <laughs> อันนี้เนี่ยสำคัญที่สุดเลยหนึ่งทะเลาะกับคนจ่ายตังค์สองมีปัญหากับลูกน้องตัวเอง และสามครับผมว่าด้วยการที่เขามีที่ปรึกษาเป็นพี่ชายอะไรต่างๆคอยกำหนดชีวิตต่างๆของคอนเต้นะครับเขามีเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจที่ดีจากครอบครัวนั่นแหละแต่บางทีครับมันอาจจะให้การตัดสินใจบางอย่างของคอนเต้เนี่ยมันอาจจะ อาจจะนะครับไม่ได้มาจากตัวเขาโดยตรงแต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับคอนเต้เป็นคนที่ร่างกายพร้อมปะทะครับแล้วก็พร้อมที่จะออกสื่อแบบ กระจัดกระจายมากถ้าท่านคงจำได้ในปีที่สองเนี่ยเขาคุมเชลซีเขาคุมนักบอลตัวเองไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มักจะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่เสมอนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะท้าทายคอนเต้ในปีปัจจุบันเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งในอังกฤษผมเชื่อว่าเขารับมือกับพวกสื่อมวลชนในอังกฤษได้ดีขึ้นแน่ครับและการมารับงานในครั้งนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ได้รับการคาดหวังมากเท่ากับตอนมาคุมเชลซี แต่เขาถูกจับตามองมากกว่าเดิมครับเพราะว่าสเปอร์นั้นในช่วงหลังลองคิดดูครับแค่พศนี้นะคศเนี้ยส สองห้าหกสี่ หรือว่า สองศูนย์สองหนึ่ง เนี่ยสเปอร์เนี่ยมีคนถือบังเหียนเนี่ยสี่แล้วนะครับโชเซ่มูรินโญ่ก็ไปนะครับแรนเมสันก็สมควรไปแล้วก็นูโน่เอสเปโตเอสเปโซเปเป้โอบามิยังนะฮะซานโตก็ไปครับทีนี้ก็ต้องจับตาดูว่าพี่เต้จะไปอย่างไรเรารู้แล้วครับว่าคอนเต้ตอนนี้มีแนวทางในการทำทีมแบบไหนหลายคนบอกว่าวิเคราะห์วิจารณ์ว่าไอ้สามเซนเตอร์และการขึ้นข้างของเขาเนี่ย ถูกจับตาและก็ถูกจับทางได้ตั้งแต่อยู่กับเชลซีเมื่อคศนั้นแล้วมันจะเป็นจริงหรือเปล่าน่าจับตามองมากสำหรับอนาคตใหม่ของไก่เดือยทอง ห้าพัน วันที่พวกเขารอคอยเขาจะนับต่อไปนานหรือจะจบแล้วในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ครับรอมานานครับสำหรับแฟนท็อตแนมตั้งแต่ยุคของคุณเดรามอสเลยโค้ช เจ็ดแปด คนก็ทำไม่ได้หวังว่าคอนเต้จะทำสำเร็จครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับกับ บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by รถยนต์ Suzuki วันนี้สวัสดีครับ
บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.